ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจ ในธรรมทั้งหลาย รายการ ปาฐกถาธรรมนำสุข ในครั้งนี้ อาตมาจะได้กล่าวโดยหัวข้อว่า เตรียมตัว มีศีลธรรม ที่ยิ่งกว่าเก่า มันก็เนื่องจาก การที่จะสิ้นปีเก่าจะขึ้นปีใหม่ ข้อที่ควรระวังสังวรเป็นอย่างยิ่งนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดความสงบสุขในสังคมมนุษย์ต่อไปในอนาคต สิ่งนั้นไม่มีสิ่งอื่นใดนอกจากสิ่งที่เรียกว่าศีลธรรม เราทุกคนในวันนี้ควรจะมองเห็นความเสื่อมของศีลธรรมและผลร้ายอันเกิดขึ้นเพราะเหตุนั้น เพียงแต่อ่านหนังสือพิมพ์ดู วันละฉบับ ก็จะเห็นได้โดยทั่วไป ทั้งประเทศหรือทั้งโลก ว่าเต็มไปด้วยความเลวร้ายที่เป็นผลเกิดมาจากการเสื่อมเสียศีลธรรมนั้น แล้วก็ไม่มีใครสนใจ ที่จะเรียกร้องมาซึ่งศีลธรรม นี่เพราะว่าไม่มองเพราะว่าไม่มอง หรือมองก็มองอย่างเม่อเม่อไม่ได้มองให้เข้าใจ ว่าผลร้ายหรือวิกฤตการณ์ในโลกของเรานี่เป็นผลเกิดมาจากความเสื่อมเสีย หรือเสียหายในทางศีลธรรม ทุกคน เชงเง้อมองหาแต่ ความ เจริญทางวัตถุ ความก้าวหน้าความเจริญทางวัตถุความสุขสนุกสนานอร่อยอร่อย กระโดดโลดเต้นไปตามทางของวัตถุเรียกว่าความเจริญ ของวัตถุ หรือเรียกตามภาษาศาสนาว่าความสุขทางเนื้อหนัง ความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นเรื่องที่รู้จักกันแต่ฝ่าย เนื้อหนัง ทุกคน ชะเง้อมองหาแต่ความสุข ทางวัตถุ ไม่ได้ มอง หาไม่ได้ต้องการไม่ได้ชะเง้อหาความสุขอันเกิดตามทางของธรรมะ ทั้งทาง ของธรรมะซึ่งเป็นเรื่องของนามธรรมเป็นเรื่องของจิตเป็นส่วนใหญ่ เมื่อมีความสุขทางจิตใจอย่างถูกต้องมันก็ครอบงำมาเป็นความสุขอย่างถูกต้องทาง กายทางวาจาหรือทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายได้เหมือนกัน แต่มันเดินกันคนละทางทางหนึ่งมันเป็นธาตุ ของกิเลสตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลส อีกทางหนึ่งไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสมันต่างกันอย่างนี้ เรื่องที่ควรจะเอามาพูดกันบ้าง เป็นตัวอย่างเช่นว่า ประชาชน ในชนบททั่วไป เมื่อเมื่อถูกถามว่า คุณอยากได้อะไร หรือว่าเจ้าหน้าที่ทางพัฒนาการมาถามว่าท่านอยากได้อะไร คนในชนบท เหล่านั้นส่วนมากก็ต้อง ก็ตอบว่าต้องการจะได้ไฟฟ้า ต้องการให้ไฟฟ้ามาถึง ต้องการไฟฟ้า ไม่มีชาวชนบท เหล่านั้น ที่บอกว่าต้องการ การแก้ไขทางศีลธรรม ต้องการการปรับปรุงทางศีลธรรมเพื่อให้บ้านหมู่บ้านนี้มีศีลธรรม เขาต้องการให้หมู่บ้านนี้มีไฟฟ้าเข้ามาถึงไม่ได้ต้องการให้หมู่บ้านนี้มีศีลธรรม หมู่บ้านนี้มันก็เลยไม่มีศีลธรรมที่ดีขึ้นไม่มีความสงบสุข ก็ได้ไฟฟ้ามาก็สนุกกันใหญ่ เล่นหัวต่างๆนานาด้วยเครื่องเล่นที่ใช้ไฟฟ้า แม้แต่ว่าจะหุงข้าวก็ยังจะหุงด้วยหม้อไฟฟ้า ตามบ้านคนธรรมดาที่ไฟฟ้าไปถึงมันก็หุงข้าวด้วยไฟฟ้า แล้วก็มีเสาอากาศโทรทัศน์ทีวีมีเครื่องเล่น ทางเสียงทาง ภาพ อะไรมากขึ้นมากขึ้นนี่เขาต้องการไฟฟ้า ไม่ต้องการความก้าวหน้าในทางศีลธรรม หรือบางที เขาอาจจะตอบว่า ต้องการโรงงานกลั่นสุรา มากกว่าต้องการโบสถ์วิหารหรือสถานที่สั่งสอนศีลธรรม คนพวกนี้ส่วนใหญ่บูชาสุรา เห็นสุราเป็นพระเจ้า คล้ายๆกับในโลกนี้ไม่มีอะไรดีกว่าสุรา คนเหล่านี้จึงต้องการโรงงาน กลั่นสุรามากกว่าที่ต้องการโบสถ์วิหาร สำหรับอบรมสั่งสอนศีลธรรม นี่เป็นเรื่องของคนสมัยปัจจุบัน ถ้าเป็นเรื่องของคนสมัยปู่ย่าตายายที่ล่วงแล้วมาไม่ต้องการแน่ไม่ต้องการ โรงงานกลั่นสุราแต่ต้องการในโบสถ์วิหารซึ่งเป็นที่อบรมศีลธรรม หรือถ้าจะถามเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าเขาก็ไม่ต้องการไฟฟ้าเขาต้องการอะไร การจัดการทำที่ให้มีศีลธรรม เขาต้องการศีลธรรม ไม่ได้ต้องการไฟฟ้า เดี๋ยวนี้เรามันต้องการให้สิ่งที่อำนวยประโยชน์ สนุกสนานเพลิดเพลินในทางวัตถุ ในทางเนื้อทางหนัง เขาไม่ทราบความหมายของคำว่าศีลธรรม พวกนักเลงสุราหรือนักเลงไง ความสุขทางเนื้อหนังเหล่านี้ไม่รู้ความหมายของคำว่าศีลธรรม พอได้ยินคำว่าศีลธรรมเขาก็กลัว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 เหมือนจะกลัวสิ่งที่จะมาทำอันตรายแก่ชีวิต เขาจึงไม่ต้องการศีลธรรมไม่ต้องการพูดถึงศีลธรรม เขาเชื่อว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้หมดความสนุก ถึงจะไม่เป็นอันตรายถึงตายก็ไม่สนุกนั้นจึงไม่ต้องการศีลธรรมเขายังต้องการความ สนุกสนานอยู่ นี่แหละขอให้ มันนึกคิดกันเสียใหม่ว่าทำอย่างไรพวกเราจะรู้จักสิ่งที่มีประโยชน์เกื้อกูลอย่างยิ่ง กันเสียทีคือสิ่งที่เรียกว่าศีลธรรม ถ้าจะถามว่าศีลธรรมคืออะไร ก็ตอบได้ว่า คือศีลธรรม คือสิ่งที่จะทำให้เกิดความปกติปกติอยู่กันเป็นปกตินะศีละแปลว่าปกติ ศีลธรรมแปลว่าเครื่องทำความปกติ ถ้ามีศีลธรรมมันก็ทำความปกติแล้วก็อยู่กันอย่างปกติ ศีลธรรมจึงเป็นสิ่งที่ควรช่วยกันทำให้มีขึ้นมาเร็วๆให้เต็ม ทีนี้อีกความหมายหนึ่งศีลธรรมก็คือสิ่งที่เป็นความปกตินั่นแหละ ศีละแปลปกติ ศีลธรรมแปลว่าธรรมะคือความปกติหรือภาวะแห่งความปกติ จะหมายถึงเครื่องให้เกิดความปกติก็ได้หมายถึงตัวความปกติก็ได้เรียกว่าศีลธรรม ควรจะช่วยกันสร้างขึ้น แม้ที่มันอยู่ตามธรรมชาติก็อย่าไปทำลายมัน ความปกติตามธรรมชาตินั่นแหละอย่าไปทำลายมัน ทำลายป่าอัน อุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นให้กลายเป็นทะเลทรายเสียอย่างนี้มันก็ทำลายความปกติ ศีลธรรม คือ สิ่งที่ ถ้าขาดเสียแล้วจะเกิดวิกฤตการณ์เลวร้ายไปทั้งโลก ถ้าโลกนี้ไม่มีศีลธรรมจะเกิดวิกฤตการณ์อันเลวร้ายทุกทนกระวนกระวายระส่ำระสายเหมือนกับไฟลุกขึ้นมาทั้งโลก ศีลธรรมคือสิ่งที่ถ้าขาดเสียแล้วจะเป็นวิกฤตการณ์กันทั้งโลก ศีลธรรมคือสิ่งที่ถ้าขาดเสียแล้ว บุตรอาจจะฆ่าได้แม้กระทั่งบิดามารดาของตัวเอง ไอ้ลูกมันจะฆ่าพ่อแม่ของมันได้ถ้ามันขาดศีลธรรมเสียแล้ว พ่อแม่จะไม่ได้รับความเอื้อเฟื้ออะไรจากลูกของตนที่ขาดศีลธรรมแล้ว นี่ถ้าขาดศีลธรรมแล้วเด็กบุตรเหล่านั้นศิษย์เหล่านั้นก็จะฆ่าบิดามารดาตนก็ได้ฆ่าครูบาอาจารย์ก็ได้กระทั่งฆ่าพระอรหันต์เสียก็ได้ เนี่ยขอให้เรารู้จัก ศีลธรรมว่ามันคืออะไร ศีลธรรมเป็นชีวิต ของโลกโลกมีชีวิตอยู่เพราะศีลธรรม โลกมีความหมายเป็นโลกของมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่อย่างปกติสุขก็เพราะว่า มีศีลธรรม จะเรียกสั้นๆว่าธรรมพระธรรมก็ได้ เป็นสิ่งที่ต้องคู่กันกับชีวิตนี้ถ้าชีวิตนี้ขาด ธรรม ขาดพระธรรม มันก็ไม่ทำหน้าที่ที่ถูกต้อง มันไปทำชั่วทำบาป <laughs> ซึ่งจะทำลายชีวิตนี้ ให้พินาศไปโดยเร็ว เดี๋ยวนี้ที่ว่าชีวิตนี้มันยังรอดอยู่ได้ ก็เพราะมีการประพฤติอันถูกต้องทางธรรม หรือทางศีลธรรม มนุษย์ก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดีต้นไม้ต้นไม้ก็ดี ที่มันรอดชีวิตอยู่ได้นี่ก็เพราะว่ามันมีความประพฤติที่ถูกต้อง ตามคลองของศีลธรรมหรือเป็นตัวธรรม พอไม่มีสิ่งที่เรียกว่าธรรมมันก็เกิดภาวะตรงกันข้าม แล้วมันก็จะต้องตายเองโดยไม่ต้องมีใครมาฆ่า การไม่ทำหน้าที่ถูกต้องตามกฎของสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนั้นมันก็ย่อมจะทำลายชีวิตนั้น ดังนั้นควรจะมองให้เห็นว่าไอ้คู่ชีวิตนั่นคือธรรมะ ไอ้คู่ครองของคนที่เป็นคนคนนั้น ยังน้อยไปกว่ายังเป็นคู่ชีวิตที่น้อยไปกว่า คือยังมีทะเลาะวิวาทยังมีขัดใจมีหย่ามีร้างมีอะไรกันให้วุ่นไปหมด แต่ถ้าเป็นตัวธรรมะแล้วมันไม่มีทางที่จะกลายเป็นศัตรูหรือ สร้างความวุ่นวายสถานะที่ขัดแย้งอะไรขึ้นมาได้ จึงเห็นได้ว่า ธรรมนั่นน่ะเป็นสิ่งที่ควรจะเรียกว่าคู่ชีวิต ของชีวิตทุกๆชีวิตเลยชีวิตจะต้องมีธรรมะเป็นคู่ชีวิต มีธรรมะก็คือมีความถูกต้อง ถูกต้องตามที่ควรจะมีจะเป็นอย่างไรทุกขั้นทุกตอนแห่งความเจริญงอกงาม มี ธรรมะเป็นคู่ชีวิตอย่างนี้แล้ว มันก็เป็นความรอด ทางกาย ก็รอดจากความตาย ทางจิตก็รอดจากความทุกข์ ทุกอย่างทุกประการ แปลว่ารอด จากตายด้วยรอดจากความทุกข์ทรมานใจทุกอย่างทุกประการด้วย จึงได้ถือว่าเป็นคู่ชีวิต โดยแท้จริงยิ่งกว่าสิ่งใด ผู้ที่ยังมีไม่ครบไม่ถ้วนไม่เต็มก็ควรจะรีบทำให้ครบให้ถ้วนให้เต็ม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในระยะการที่กำลังจะสิ้นปีเก่านี้ และจะขึ้นปีที่สมมติว่าปีใหม่มาแล้วนี่ จงกระทำให้มากขึ้น กระทำให้มากขึ้นคือเพิ่มให้มากขึ้น ในการที่มีธรรมะเป็นคู่ชีวิต ดังนั้นจึงได้กล่าวว่า โอกาสนี้ โอกาสที่จะสิ้นปีเก่านี้ ขอให้ได้เตรียมตัว เพื่อมีศีลธรรม ที่มากกว่าหรือยิ่งกว่า สำหรับจะได้มีปีใหม่ที่เต็มไปด้วยศีลธรรมที่มากกว่าหรือยิ่งกว่า ก็จะเป็นการได้รับสิ่งที่ พึงปรารถนา นำมาซึ่งผลดี ทั้งโดยส่วนตัวและส่วนสังคม หวังว่าท่านทั้งหลายจะได้พิจารณา พุทธธรรมนำสุข ในโอกาสที่จะสิ้นปีเก่านี้ โดยการรู้จักศีลธรรม ที่เป็นของจำเป็นแก่สิ่งที่มีชีวิต แล้วก็มีศีลธรรมที่ยิ่งขึ้นไปกว่า ยิ่งขึ้นไปทุกที และมีความสุขสวัสดีอยู่ ตลอดทุกทิพาราตรีกาลเทอญ